สวัสดีครับผมก็มาพบกับเกม Genshin Impact เช่นเคยนะฮะวันนี้ก็ทำการอัพกิจกรรมเข้ามาใหม่นะผมชื่อว่าบันทึกทดลองแบบร่างคู่สีนะครับผม นะฮะซึ่งกิจกรรมตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการถ่ายรูปนะครับผมถ่ายรูปสัตว์ ในวันนี้เป็น สัตว์ที่มีชื่อว่าโครงสร้างรูปปีกนะครับผมซึ่งเมื่อเราถ่ายเสร็จเนี่ยเราจะได้ทางด้าน สีตัวอย่างคนนี้ครับผมก็คือสีฟ้าสี น้ำตาลเหลืองแดงม่วงเนี่ยจากสัตว์ที่ มีปีกนะครับผมหรือที่บินได้บางชนิดนะฮะผมก็ไม่รู้นะผมว่าสัตว์มีปีกของเขาเนี่ยมัน ครอบคลุมไปถึงขนาดไหนนะฮะโดยวันแรกที่ผมถ่ายเนี่ยก็ค่อนข้างหนักไปทางสีฟ้านิดหนึ่งนะฮะ เพราะว่าเป็นวันแรกเนาะหรือตอนเป็นวันหลังๆผมก็ไม่ทราบแล้วผมว่าตัวไหนจะสีอะไรนะฮะ เพราะฉะนั้น เมื่อเราเนี่ยเก็บทางด้านสีมาได้จำนวนหนึ่งก็คืออย่างละหนึ่งนั่นเองครับผมเราจะสามารถกลับมาแลก ของรางวัลที่มันให้ได้ที่ตัวละคร NPC ที่เรารับ quest มานะผมอย่างตัวอย่างที่กำลังดูเลยนะฮะซึ่งผมก็ทำการถ่ายมาแล้ว10ภาพครับผมก็ หลังจากนี้ก็สามารถดูต่อได้เลยครับผมทั้ง10จุดที่ผมทำไว้นะครับผม ก็เดี๋ยววันหลังๆเนี่ยเดี๋ยวจะพยายามถ่าย ที่มันมีสีที่หลากหลายมากขึ้นนะครับผมหรือบางทีเราจะเทกับเพื่อนเอาก็ได้นะครับผม
故郷からの刺客か、それとも警策の水を犯す者か。生物の姿形を裏。
よし。